ห้าเสน่ห์ให้คนที่คุณชอบเผลอมองซ้ำหายใจลึกๆ แล้วปล่อยร่างกายให้ผ่อนคลายลงทีละนิด วันนี้เราจะคุยกันแบบเพื่อน ที่อยากให้คุณมีเสน่ห์ โดยไม่ต้องเริ่มก่อน ไม่ต้องทักก่อน และไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินจริง เพราะเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่เสน่ห์ที่ดัง ไม่ใช่เสน่ห์ที่ต้องใช้พลัง แต่เป็นเสน่ห์เงียบที่เกิดจากตัวคุณที่มั่นคงขึ้น นิ่งขึ้น และอ่อนโยนขึ้น งานเขียนหลายเล่มพูดเหมือนกันว่า เสน่ห์ลักษณะนี้เป็นเสน่ห์ที่คนอ่านได้ทันที แม้คุณจะยังไม่มองหน้าเขาเลยด้วยซ้ำ เสน่ห์เงียบคือสัญญาณแบบบางเบาที่ทำให้คนที่คุณชอบ หยุดมองคุณนานกว่าคนอื่น และเผลอมองซ้ำแบบไม่รู้ตัว และที่สำคัญคือ มันเป็นเสน่ห์ที่ผู้ใหญ่ สามสิบถึงหกสิบ ชอบมาก เพราะมันดูจริงกว่า โตมากกว่า และน่าสนใจกว่าเสน่ห์แบบพยายาม วันนี้ฉันจะสรุปเป็น ห้า สัญญาณง่ายๆ ที่ถ้าคุณใส่ใจเพียงเล็กน้อย คุณจะดึงดูดเขาได้ โดยไม่ต้องส่งข้อความอะไรเลย สัญญาณที่หนึ่ง ความนิ่งที่ชัด แต่ไม่แข็ง สิ่งแรกที่คนที่คุณชอบจะเห็น ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่เสื้อผ้า แต่คือจังหวะของคุณ บางคนเดินเร็วเกินไป บางคนเกรง บางคนดูพยายาม จนพลังงานรอบตัวดูเหนื่อยไปหมด แต่สำหรับบางคน เขาไม่มีอะไรต้องรีบ ไม่มีอะไรต้องแสดง ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น คนที่นิ่งแบบนี้จะดึงสายตาได้ทันที เพราะพลังงานเขาสบาย อ่านง่าย และดูมั่นคงจากข้างในจริงๆ ถ้าคุณอยากได้เสน่ห์แบบนี้ เริ่มจากสามอย่างง่ายๆ วางไหล่ลง ไม่ต้องแอน ไม่ต้องตั้งไหล่สูง ยิ่งไหล่ผ่อนคลาย จิตใจยิ่งดูมั่นคง เดินด้วยจังหวะตัวเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน แค่เดินแบบรู้ตัว เสน่ห์จะชัดขึ้นมาก หายใจลึกแต่ไม่ฝืน ลมหายใจที่เป็นจังหวะ จะทำให้บุคลิกคุณดูอบอุ่นขึ้นแบบทันที นี่คือเสน่ห์ข้อแรก และเป็นเสน่ห์ที่ทำงานแบบเงียบ แต่แรงมาก สัญญาณที่สอง สายตาที่อ่อนโยน แต่ไม่วิ่งหาใคร มีงานด้าน Social Intelligence ที่บอกว่า สายตาของคนหนึ่งคน สามารถทำให้เราไว้วางใจหรือไม่ไว้ใจ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาที คุณไม่จำเป็นต้องจ้องเขา ไม่จำเป็นต้องใช้สายตาชวนคุย ไม่จำเป็นต้องมองแบบหยอดแบบฝืน แค่สายตาที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ ก็เพียงพอแล้ว สายตาที่สบาย นิ่ง ไม่แข่งกับใคร และไม่ตัดสินใครเร็วเกินไป สายตาแบบนี้ทำให้คนที่คุณชอบ รู้สึกว่าคุณปลอดภัย น่าคุย และมีความเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่น่ามองจริงๆ คนเราไม่ดึงดูดคนที่จ้อง แต่ดึงดูดคนที่มองแบบรู้โลก และยังมีความอ่อนโยนเหลืออยู่ในแววตา ให้คุณฝึกง่ายๆ เวลามองใคร ลองเปิดใจอีกนิด ลดความเกรงในสายตาลง และมองแบบสบาย เหมือนกำลังมองโลกที่คุณเข้าใจมันมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่คุณชอบจะรู้สึกได้ทันที สัญญาณที่สาม รอยยิ้มสั้นๆ ที่ทำให้เขาคิดถึงโดยไม่รู้ตัว รอยยิ้มบางแบบ มีพลังมากกว่าคำพูดหลายประโยค รอยยิ้มที่ดึงดูดที่สุด ไม่ใช่รอยยิ้มกว้าง และไม่ใช่รอยยิ้มแบบฝืนให้ดูดี แต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้น ตอนที่ใจคุณเบา ตอนที่คุณมองโลกด้วยความเข้าใจ ตอนที่คุณปล่อยตัวเองให้ผ่อนลงเล็กน้อย รอยยิ้มสั้นๆแบบนี้ เป็นสัญญาณเงียบที่ทำให้เขาเผลอมองซ้ำ เพราะมันดูจริง ดูอ่อนโยน และดูมีพื้นที่ในหัวใจมากพอสำหรับใครสักคนที่เข้ามาในชีวิต คนเราชอบรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติ เพราะมันดูไม่พยายาม และดูโตแบบพอดี ถ้าคุณยิ้มจากความรู้สึกจริงๆ เพียงหนึ่งวินาที มันจะเป็นภาพที่เขาจำได้ ยาวนานกว่าที่คุณคิด สัญญาณที่สี่ ภาษากายที่มั่นคง แบบไม่พยายามดึงความสนใจ ภาษากาย คือสิ่งที่คนอ่านก่อนคำพูด โดยเฉพาะเวลาคุณเดินผ่านใครสักคน หรือยืนอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เสน่ห์เงียบ ไม่ใช่ท่าทางที่ตั้งใจให้ดูดี แต่เป็นท่าทางที่ทำให้ดูเข้าถึงง่าย และดูมั่นคงจากข้างใน ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะสนใจคนที่มีภาษากายมั่นคง แบบไม่แข็ง ไม่โอ้อวด ไม่พยายามเกินไป เพราะมันดูจริง และดูน่าคุยกว่าคนที่พยายามจะ perfect ลองสังเกตดูง่ายๆ คนที่เดินช้าเป็นจังหวะของตัวเอง จะดึงสายตาได้มากกว่าคนที่รีบเดินทั้งวัน คนที่วางไหล่สบาย จะดูเป็นคนที่คิดเป็น และไม่แบกอะไรไว้บนใจมากเกินไป คนที่สะพายกระเป๋า หรือถือของอย่างไม่หล่น จะดูโตชนิดที่ไม่ต้องพูดสักคำเดียว ภาษากายแบบนี้คือสัญญาณแรกที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ที่เขาเจอมา และนี่คือเสน่ห์แบบน่ามองนานๆ ไม่ใช่เสน่ห์ที่แค่สะดุดตาแล้วหายไป ถ้าคุณอยากให้ภาษากายของคุณมีพลัง แค่ทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ อย่าเก็บแขนแนบตัวจนเกินไป ปล่อยให้มือเคลื่อนไหวเบาๆแบบเป็นธรรมชาติ อย่ายืนกระดิกเท้าหรือขยับตัวบ่อย ความนิ่งแบบผ่อนคลาย คือเสน่ห์ที่โตมากๆ เวลานั่ง ให้หลังตรงแบบสบาย ไม่ต้องฝืน แค่รู้สึกว่าตัวเองมั่นคง พลังงานรอบตัวก็จะมั่นคงตาม นี่คือภาษากายแบบคนที่เหนียวแน่นจากข้างใน และเป็นเหตุผลที่ทำให้คนที่คุณชอบ รู้สึกอยากเข้ามาใกล้ โดยที่คุณยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย สัญญาณที่ห้า พลังงานเรียบง่าย ที่ชวนให้เขาอยากรู้จักมากขึ้น เสน่ห์ลึกที่สุด ไม่ใช่เสน่ห์ที่เห็นจากภายนอก แต่เป็นพลังงานภายใน ที่เขารับรู้ได้ตั้งแต่วินาที แรกที่เห็นคุณ คนที่มีเสน่ห์เงียบแบบแท้จริง คือคนที่มีพลังงานเรียบง่าย ไม่แข่ง ไม่ล้น ไม่ต้องดึงความสนใจจากใคร แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขาสัมผัสได้ว่า คุณรักตัวเองเป็น คุณเคารพพื้นที่ของคนอื่น และคุณไม่ขออะไรจากใครเกินจำเป็น พลังงานลักษณะนี้ทำให้คนที่คุณชอบรู้สึกว่า คุณคือคนที่เขาสามารถคุยด้วยได้ แบบไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกถูกกดดัน และไม่รู้สึกว่าต้องแสดงอะไรกลับตลอดเวลา นี่คือพลังงานที่ดึงดูด โดยเฉพาะสำหรับคนวัยผู้ใหญ่ที่ต้องการความจริงใจ มากกว่าความหวือหวา ถ้าคุณอยากได้พลังงานแบบนี้ ลองเริ่มจากให้เวลากับตัวเอง ไม่ต้องยุ่งกับโทรศัพท์ตลอด บางครั้งแค่เงียบกับตัวเอง คุณก็กลับมาเป็นตัวที่สงบกว่าเดิม อย่าวิ่งตามการยอมรับ คุณมีคุณค่าในแบบของคุณ และคนที่ใช่ จะมองเห็นมันชัดเจนมากกว่าที่คุณคิด พูดน้อยลง แต่ลึกขึ้น เวลาเขาได้ยินคุณพูด เขาจะรู้สึกถึงความนิ่ง และความคิดที่ผ่านการตกผลึกมาก่อน คนที่มีพลังงานแบบนี้ ไม่ต้องทักก่อน เพราะสัญญาณที่คุณส่งออกไป มันชัดพอให้เขา อยากเริ่มก่อนเอง เสน่ห์เงียบคือเสน่ห์ที่ทำงานแทนคุณ ถ้าคุณสังเกตห้าสัญญาณนี้ดีๆ คุณจะพบว่าทุกสัญญาณ เริ่มจากวิธีที่คุณดูแลตัวเอง ไม่ใช่วิธีที่คุณพยายามดึงดูดใคร เสน่ห์เงียบ ทำงานแบบนุ่ม ทำงานแบบลึก และทำงานแบบไม่ต้องออกแรงมาก เพราะมันเป็นเสน่ห์ที่เกิดจาก ความนิ่ง ความมั่นคง ความอ่อนโยน และความเป็นตัวเองที่รู้คุณค่า คนที่คุณชอบ จะรับรู้สิ่งนี้ได้ทันที แม้คุณยังไม่พูด แม้คุณยังไม่เริ่ม แม้คุณยังไม่ทักเขาก่อน และเขาจะเป็นฝ่ายอยากเข้ามาหาคุณเอง เพราะพลังงานของคุณทำให้เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจ และรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารู้จัก มากกว่าคนที่ต้องการความสนใจ นี่คือเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ เสน่ห์แบบนิ่ง และเสน่ห์แบบที่ดึงดูดจริง โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียว ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แชร์ต่อให้กับคนที่คุณรักหรือคนที่อาจต้องการพลังใจในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ อย่าลืมกดติดตามพื้นที่ใจ แห่งนี้ไว้ เพราะเราจะเติบโตและเยียวยาใจไปด้วยกัน